สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับรายการ XSiBle Casting Game นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ orangecarft 1 vs 1 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ ID address ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ด้านล่าง description ดีกว่า นี่ครับ คนโปรนะครับ ผมจำชื่อได้แหละ คนโปรฟ้าไทยนะนะคนโปร ตอนแรกมันโปรแต่พออัดคลิปมันไม่โปรเว้ยนะมันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็วเห็นไหมครับ ก็เป็นเซิร์ฟ orangecarft นะครับ ซึ่งก็จะมี check score นะครับ เป็น check score ซึ่งจะดูอยู่ในแชทนะครับ ก็เดส39เฮ้ย เราเดขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็มี top score นะครับ3,000กว่าบาทละเยอะนะครับ แล้วก็มียศที่มีในเซิร์ฟก็จะมี VIP กับ VIP บวกนะครับ ก็มีวิธีเติมนะฮะ แล้วก็มีจอยนะครับ คือมีแค่นี้แหละสำหรับเซิร์ฟ orangecarft 1 vs 1นะครับ เจอโปรก็หัวร้อน พอเจอคนเล่นธรรมดามันเราแพ้เราก็หัวร้อน ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อันนี้เป็นการอัดก็เลยไม่ค่อยนะไม่ค่อยนะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชนะเอ้ยเนี่ยคำว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยคนไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเซิร์ฟนี้มันไม่มีอะไรมากอะก็เลยรีวิวได้แค่นี้นะครับวันนี้บ๊ายบาย ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ